สวัสดีทั้ง สิบสอง ราศีเลยนะคะ วันนี้จิ๊บนะจ๊ะจะดูดวงให้แต่ก่อนอื่นเลยค่ะ ขอบคุณมากๆสำหรับการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่ง ขอบคุณมากๆทุกคอมเมนต์ด้วยนะคะ แล้วถ้าใครสนใจดูดวงส่วนตัวกับจิ๊บ รบกวนนะคะ แอดไลน์มาได้เลยค่ะที่จิ๊บนะจ๊ะ สี่สิบห้า นัดหมายเวลาดูดวงส่วนตัวกันได้เลยนะคะ แล้วก็เหมือนเดิมค่ะ นี่คือคำเตือนก่อนดูดวง อย่าเพิ่งรีบเอาไปตัดสินใจอะไรนะคะ เพราะนี่เป็นเพียงภาพรวมเท่านั้น อาจจะเกิดขึ้นกับคุณหรือไม่เกิดขึ้นเลยก็ได้นะคะ หรือเรื่องราวอาจจะสลับกัน หรืออาจจะเกิดขึ้นกับคุณเพียงแค่นิดเดียวก็เป็นไปได้สำหรับคนที่มีความสุขดีอยู่ ชีวิตก็จะยังมีความสุขดีอยู่ แล้วก็ถ้าหากว่ามีปัญหา ก็มีแนวโน้มว่าจะมีปัญหาตามที่ไพ่บอกนะคะ ขอบคุณมากๆที่ติดตามกัน มาถึงเวลาแล้ว ไปดูดวงกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ชาวราศีสิงห์วันนี้จิ๊บนะจ๊ะจะดูดวงความรักให้กับชาวราศีสิงห์ที่เป็นโสดนะคะสำหรับชาวราศีสิงห์ที่เป็นโสดมาดูกันว่าความรักในเดือนมกราคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ความรักเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ชาวราศีสิงห์คือคนที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคมค่ะ ไปจนถึงวันที่ สิบหก กันยายนนะคะ มาดูภาพรวมความรักกันก่อนเลยว่าในเดือนมกราคม ชาวราศีสิงห์มีแนวโน้มว่าจะเจอกับอะไรบ้างเกี่ยวกับความรักของคนที่เป็นโสดนะคะ ไพ่ที่คุมเรื่องราวนี้ไว้ทั้งหมดเป็นไพ่สิบถ้วยค่ะ ไพ่บทสรุปเป็นไพ่เก้าถ้วย เก้าถ้วยเนี่ยเคยพูดถึงนะ เก้าถ้วยคือความมักมากทางเพศเมื่อหมายถึงความรัก คือการมักมาก การที่มากจนเกินไปอะนะ มีความรักที่มากจนเกินไปหรือเป็นไพ่ของเกย์ก็เป็นไปได้ หรือว่าความรักที่เบี่ยงเบนทางเพศนิดๆ คือหนึ่งมากๆ สอง เบี่ยงเบนทางเพศมีสองอย่างนะ แล้วก็มีไพ่แห่งครอบครัว ไพ่สิบถ้วยเนี้ยคุมเรื่องราวนี้ไว้ทั้งหมดอะถ้าเรามาดูไพ่ครบทุกใบเราพอจะเข้าใจได้ว่าอะไรนะอะไพ่ไพ่ Ace of Swords เป็นไพ่ตัวตนนะ แล้วก็ไพ่ของสิ่งแวดล้อมที่อยู่ใกล้ชิดติดตัวเป็นไพ่สิบดาบนะคะไพ่ที่อยู่ในสภาพแวดล้อมกว้างๆเป็นไพ่สามดาบทิ่มลงบนหัวใจ เพราะฉะนั้นเนี่ยบอกได้เลยว่าพอไพ่ทุกใบปรากฏขึ้นเนี้ยทำให้รู้เลยว่า ชาวราศีสิงห์ช่วงเดือนมกราคมให้ระวังนะคะ คุณเองอาจจะต้องตัดสินใจแก้ไขปัญหาอะไรบางอย่างให้เด็ดขาดสักที เพราะว่าคุณรู้สึกเสียใจเกี่ยวกับการกระทำของคนรักชนิดที่รุนแรง และคุณรู้สึกเหมือนอกหัก เหมือนเลิกลาเหมือนสูญเสียคนรักโดยที่ไม่มีวันกลับมาสิบดาบกับสามดาบที่ลงบนหัวใจเห็นไหมสองสิ่งนี้แหละการกระทำที่การกระทำบางอย่างเกี่ยวกับคนรักหรือคนที่คุณดูดูอยู่เนี่ยมันทำให้คุณเสียใจมากๆชนิดปางตายเลยเจ็บแปลบเข้าไปที่หัวใจมีดกรีดลงไปที่หัวใจยังไม่พอยังทำให้คุณแทบตายด้วยนะคะอ่ามันทำให้ตัวตนตนของคุณต้องขึ้นมามีทิฐิไม่ยอมและแก้ไขปัญหาอย่างเด็ดขาดเสียทีนี่คือสิ่งที่คุณอาจจะต้องเจอและอาจจะต้องทำในช่วงเดือนมกราคมเพราะว่าอะไรเพราะไพ่บทสรุปคือความมักมากทางเพศ และไพ่ของสิบถ้วยเห็นไหมสิบถ้วยมันคือตัวแทนของการมีครอบครัวการเป็นครอบครัว เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเปิดไพ่มาอาจจะหมายถึงว่า ทุกสิ่งที่คุณเป็นเนี่ยนะสิบดาบสามดาบและต้องตัดสินใจแก้ไขปัญหาอะไรบางอย่างเพราะไปพบเจอว่าอาจจะมีการที่ใครบางคนนะคะ ไม่รู้ว่าเป็นเขาหรือเป็นคุณหรือมันอาจจะสลับกันได้ อาจจะมีการมักๆจนเกินไปเขาอาจจะมีครอบครัวอยู่แล้วหรือเขาอาจจะมีใครอยู่แล้วและหรือเขาอาจจะมีเราอยู่แล้วแล้วเขายังไปมีคนอื่นอีกก็เป็นไปได้นะคะโอเคเอาเป็นว่าคุณจะพบกับสถานการณ์ประมาณนี้ซึ่งมันทำให้คุณเสียใจมากๆและรู้สึกว่าต้องตัดสินใจสักทีต้องแก้ไขปัญหาอย่างเด็ดขาดนะชาวราศีสิงห์จะพบเจอแบบนี้แต่ไม่ได้หมายความว่าทุกคนจะเป็นและทุกคนจะเจอนะคะแนวโน้มส่วนใหญ่เท่านั้นนะคะอ่ะงั้นมาดูกันต่อว่าแล้วคนที่เข้ามาในช่วงเดือนมกราคมเนี่ยเขามีลักษณะเป็นอย่างไรไพ่บอกแบบนี้ค่ะว่าเขามีลักษณะเป็นแบบนี้ค่ะ เขาเป็น Queen of Wands Queen of Wands คือคนที่เป็นคนที่รู้หน้าที่ของตัวเองในด้านของความรักแปลว่าเขาสามารถที่จะทำอะไรทุกสิ่งทุกอย่างแทนเราได้เขารู้หน้าที่เวลาที่เขาจะต้องทำยังไงกับเราเขารู้หมดเลยอะไรที่เป็นหน้าที่ของคนรักอะไรที่เป็นหน้าที่ที่เขาควรจะทำเขาทำได้ดีมากๆนะคะแล้วก็ตัวตนของเขาค่ะค่อนข้างที่จะแบ่งเวลาไพ่สองเหรียญน่ากลัวตรงที่ถ้าเป็นเรื่องความรักอาจจะไม่มีเวลาให้เรา เอ่อไม่มีเวลาให้เราเพราะอะไร ไพ่ใบนี้ดันขึ้นมา ถ้ามันเป็นไพ่ของการงานเนี่ยแปลว่าเขาอาจจะไม่มีเวลาให้เราเพราะเขาทำงานแต่พอมีไพ่ใบนี้คือราชินีพระจันทร์คือความรักที่ปิดซ่อนแอบแฝงซ่อนเร้นไม่เปิดเผยเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาอาจจะต้องเป็นคนที่แม้เขาจะรู้หน้าที่นะเขาทำทุกอย่างเกี่ยวกับหน้าที่ที่ควรจะทำเกี่ยวกับเราเนี่ยทำดีหมดเลยแต่ว่าจริงๆแล้วเขาเป็นคนไม่ค่อยมีเวลาเพราะเขาอาจจะคบซ้อน เออเขาอาจจะมีภรรยาอยู่แล้วหรือเปล่า หรือเขามีใครอยู่แล้วหรือเปล่าเพราะราชินีพระจันทร์เนี่ยน่ากลัวคือการคบซ้อนได้เลยหรืออาจจะมีภรรยาอยู่แล้วอาจจะมีใครบางคนอยู่แล้วหรือเขาอาจจะคบกับเราแล้วเขาไปมีคนอื่นอีกหรือเขาอาจจะมีคนอื่นอยู่แล้วแล้วยังมาคบกับเราอีกก็เป็นไปได้นะแล้วแถมมีไพ่สองเหรียญอีกด้วยค่อนข้างชัดเจน แล้วก็ไพ่บทสรุปค่ะเป็นไพ่สี่ไม้เท้าสี่ไม้เท้าคือคือคือเรื่องนี้มันยังต้อง ทำความรู้จักกันไปอีกไกล เขารู้สึกว่าเรื่องราวระหว่างเรากับเขามันต้องทำความรู้จักกันไปอีกเยอะ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เขามีคือเขามีความมีทิฐินะ เขาไม่ยอม เขาค่อนข้างดื้อรั้น เขาค่อนข้างที่จะไม่ยอมคนเหมือนกัน เขาเป็นคนที่มีทิฐิพอสมควร เพราะฉะนั้นบอกได้เลยว่า คนที่เข้ามาหาชาวราศีสิงห์ในช่วงเดือนมกราคมเนี่ยให้ระวังนะคะ เขาเป็นคนที่ไม่ค่อยมีเวลา อาจจะมีใครบางคนอยู่แล้วก็เป็นไปได้ แต่ว่าเขาเป็นคนที่ทำหน้าที่ของตัวเองได้ดีมากๆ และเขาเป็นคนที่ไม่ค่อยยอมคน มีทิฐิอยู่พอสมควรนะคะ โอเค แล้วถ้าชาวราศีสิงห์อยากจะมีคู่แล้วล่ะในเดือนมกราคมควรจะทำอย่างไรไพ่แนะนำแบบนี้นะคะว่าคุณเจ็บช้ำปางตายเลยที่คุณโสดเนี่ยนะ คุณนะ เป็นไพ่สิบดาบอยู่ที่ตัวตนของคุณ แล้วก็ไพ่หกดาบนะคะ คุมเรื่องราวนี้ไว้ทั้งหมดแปลว่าคุณยังเก็บความเสียใจเอาไว้กับตัว เรื่องเศร้าๆ เรื่องของการเลิกลาอกหัก เกี่ยวกับคนรัก คุณยังเก็บความเสียใจในเรื่องนี้ไว้อยู่เลย ถ้าหากว่าคุณอยากที่จะมีแฟนจริงๆ คุณก็ต้องสานความสัมพันธ์ต่อทั้งๆที่เจ็บช้ำนั่นแหละ แล้วก็พยายามสนใจเรื่องงานให้ได้มากที่สุด แล้วทำหน้าที่ของตัวเองต่อไป ถ้าอยากมีแฟนนะ อ่ะถ้าอยากมีแฟนแล้วเจ็บช้ำไปตลอด มันก็รู้สึกเศร้าๆเนาะ เอาเป็นว่าแล้วแต่ละกัน เพราะว่าเรื่องความรักบังคับกันยาก โอเค งั้นมาดูกันต่อว่าแล้วคนคนนั้นที่เข้ามาในเดือนมกราคมเนี่ย เขาชอบอะไรในตัวของชาวราศีสิงห์นะคะ อ่า เขาชอบนะที่ คุณก็ไม่ คุณอาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้กับเขา หรือเขาเองก็อาจจะไม่มีเวลาให้กับคุณ แต่ต่างฝ่ายต่างยังทำหน้าที่ของตัวเองได้ดี ทำหน้าที่ของคนที่ควรจะทำต่อกันและกันเนี่ยได้ดีเลยทีเดียว นี่คือสิ่งที่เขาชอบ และเขายังรู้สึกเหมือนกับว่าคุณเป็นเพื่อนเขา คุยได้ทุกๆเรื่อง เป็นเพื่อนกันอะไรแบบนี้เขาชอบ และเขาก็ชอบนะที่คุณนะให้โอกาสเขาเสมอไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เขาชอบในจุดนี้ ถึงแม้ว่าคุณอยากจะเดินจากเขาไปเต็มที่แล้ว คุณก็ยังให้โอกาสเขา เขาชอบที่เป็นแบบนี้ เอาเถอะค่ะ จะให้โอกาสหรือไม่ให้โอกาส มันก็ต้องดูบริบทนะ แต่ละคู่มันไม่เหมือนกันจริงๆ รายละเอียดแต่ละคู่ไม่เหมือนกัน เอาเป็นว่าถ้า ถ้าโสดแล้วเจ็บทีเดียวก็ดีกว่า <laughs> เจ็บยาวนาน ไม่รู้นะ แต่ก็แล้วแต่นะคะ เพราะความรักบังคับไม่ได้ ขอบคุณสำหรับการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด ซับสไครบ์ ขอบคุณค่ะ